รักเขาชอบเขาอยากสนับสนุนเขา ดูโฆษณาให้เขา สามสิบ วินาทีนะคะ
ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่ แปดสิบสี่ ไอ้ย่าเฉียดฉิวเฉียดฉิวจริงๆ เฮ้อจริงๆเลยนะ ขอบใจที่นางช่วยข้าเอาไว้ ทำให้ข้าได้สติกลับมาไม่น้อย เพราะเจ้างั้นหรือ ดึกดึกดื่นดื่นไม่ยอมหลับนอน แล้วยังมาร้องเพลงอีก
เจ้าคือ โม่หลานแห่งตระกูลโม่สินะ
เจ้านั่นแหละ โม่หลานข้าคือ โม่เต๋อกวนซี
โม่เต๋อกวนซี ถึงอย่างไรก็เถอะ ก็เป็นคนของตระกูลโม่ งั้นสินะ
อีกอย่างตอนนี้ข้า อารมณ์ไม่ดียิ่งนัก เจ้าก็โผล่มา หาเหาใส่หัวพอดีนี่ จัดการตัวเจ้าก่อนดีกว่า เจ้าอย่าเข้ามานะ เจ้าไม่ต้องมายุ่ง กลับไปอยู่ที่ห้อง โดยสารเรือซะ เผื่อว่าเขาจะยังมีพรรคพวกมาอีก ท่านเองก็ระวังตัวให้ดีด้วย ฮี โจมตีได้แล้ว
ง้า เกือบไปแล้ว เกือบคิดว่าตัวเองตายไปซะแล้ว แม้แต่อาวุธ ก็ไม่ใช่อาวุธวิญญาณ ดูท่าทางเจ้าจะไม่ใช่โม่หลานจริงๆ ดีจริงๆ เป็นแค่ตัวละครที่ไม่ค่อยมีบทบาท หรือมีชื่อเสียง ขอให้ในท่าน ศิลาจารึกจงคุ้มครอง ข้าก็สามารถรับมือได้
เจ้าสรุปได้อย่างไร
อีกอย่าง รู้ทั้งรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นปีศาจ แต่ก็ยังที่จะหักหลังตระกูลโม่และปกป้องนาง หรือว่าเจ้า จะรักนางอย่างนั้นหรือ
ไม่มีทางแน่นอน ตอนนี้พวกปีศาจช่างแย่จริงๆ ทำไมชอบนินทาเหมือนโม่อี้เลยนะ
ฮึ ไม่มีทางอื่นแล้ว เสียพลังสักหน่อยก็ช่างมันเถอะ ขอเพียงแค่ดาบของข้าเร็วพอ ก็จะสามารถต่อสู้ จนเจ้ากลัวจนฉี่ราดได้เหมือนกัน ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่ แปดสิบห้า โมหยอน <coughs> ประมาทจนได้
ในน้ำหมอกก็มีกลิ่นอาย ปีศาจของข้าสามารถส่องสะท้อนภายในจิตใจของคนที่สนใจมากที่สุด เมื่อกี้เจ้าคงสูดมันไปไม่น้อยเลยสินะ อะ ที่ไหนได้ คนที่เจ้ารักที่สุดก็คือคุณชายใหญ่ตระกูลม่องั้นเหรอ อุ๊ย ความสัมพันธ์ซับซ้อน
เจ้าเป็นปีศาจ ไม่เข้าใจความรู้สึกของมนุษย์ อย่าคิดไปเองได้หรือไม่ <coughs> ร่างกาย หนักขึ้นไปเรื่อยๆ
อย่าโมโหขนาดนั้นสิ ยิ่งโมโหมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งง่ายที่จะถูกเวทมนต์ปีศาจของข้าครอบงำนะ ตอนนี้เรือลำนี้กลายเป็นของข้าแล้ว คนที่อยู่บนเรือ จะไม่มีทางหนีไปได้แม้แต่คนเดียว จากเสียงเพลงของข้า จงเข้าสู่การหลับไหล ไปชั่วนิรันดร์เถิด
ม่านพลัง แย่แล้ว เข้าขั้นแล้ว ถ้าหากในมือมีดาบอาวุธวิญญาณก็คงดี
นี่คือกลิ่นอายปีศาจ
ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่ แปดสิบหก เลือดของข้า ต่างก็เป็นคนธรรมดาที่ไม่เคยผ่านการฝึกฝนมาก่อน หลังจากถูกปีศาจสิงร่างก็เก่งกาจขึ้นได้ขนาดนี้ ความเข้มข้นของกลิ่นอายปีศาจเยอะกว่าในห้องยิ่งนัก ที่ไหนได้ เกิดจากโมเย่นี่เอง อาวุธของเจ้าใกล้จะหักแล้ว เชื่อไหมว่าข้ายังสามารถเอาชนะได้ ความตายใกล้มาถึงแล้วยังจะปากแข็งอีก งั้นข้าจะส่งเจ้า ไปอีกขั้นก็แล้วกัน <laughs> อ๊ะเกิดอะไรขึ้น ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่ แปดสิบเจ็ด ใคร มันเป็นใคร โม่เย่ยังไม่ใส่หัวไปอีก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใครบอกนะว่ามีข้าอยู่ทั้งคนไม่จำเป็นต้องให้เจ้ามาช่วย พอถึงตอนสุดท้ายก็ยังต้องอาศัยนาง ให้เข้ามาช่วยอยู่ดี ในตอนนั้นทำไมเจ้าไม่ฆ่าเขาซะ นี่นี่แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินใช่หรือไม่ หรือว่าจะเกิดความรู้สึกว่าเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันขึ้น ไม่หรอกไม่หรอก น่าจะเป็นเพียงว่าข้าไม่ได้ อย่าคิดว่าคุณหนูของพวกเรามีพลังเพียงพอมากขนาดนั้น ในความเป็นจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นตระกูลซุนหยวนหรือว่าหลังจากที่แต่งงานกับตระกูลม่อแล้ว ฝีมือการฝึกฝนของนางก็ไม่ได้พัฒนาเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ นางอ่อนแอจริงๆ ถูกต้องข้านั้นเป็นภรรยาที่ได้ จากตรงนี้ก็ดูออกได้เลยว่า ถึงแม้จะอยู่ในค่ายกลปีศาจที่มีตาประทับเผ่าพันธุ์ปีศาจปรากฏขึ้นมา แต่นางก็ไม่ใช่ปีศาจที่ยิ่งใหญ่อะไร ตกลงเจ้ามีเรื่องอันใดที่ยังกังวลอีกงั้นหรือ การจู่โจมของปีศาจตนนั้นถึงแม้ว่าจะดูล่อแหลมอันตราย แต่ดูอย่างไรก็เหมือนกับเป็นเพียงเรื่องบังเอิญบางทีอาจจะจำคนผิดก็ได้ รู้ได้อย่างไร ครั้งแรกที่เขาเจอหน้าข้า เขาเรียกข้าว่า อู่ฐานป้าหลัว ถึงแม้ว่าข้าจะไม่มีความทรงจำ แต่กลับมั่นใจว่านี่ไม่ใช่ชื่อของข้า ไม่ต้องต่อสู้กับเรื่องของข้าอย่างไม่จบไม่สิ้นแล้ว รอให้ข้าเข้าไปในเมือง พวกท่านก็จะปลอดภัยมากกว่านี้ พวกเราจะปลอดภัยแล้วเจ้าล่ะ ใครจะมาปกป้องเจ้า ในตัวข้ามีความลับที่ข้ายังไม่รู้อีกมากมาย ข้าเข้าใจความกังวลของโม่หลาน ก่อนที่เกิดความเชื่อใจที่เพียงพอจะระมัดระวังบ้างก็ไม่ใช่เรื่องผิด ถึงจะไม่เต็มใจ แต่ข้าต้องยอมรับ ถ้าเผ่าพันธุ์ปีศาจมีเหตุผลอย่างเจ้าบางทีพวกเราจะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเถิด
ช่วงนี้เป็นช่วงเวลากินเผือกวิเคราะห์กันแล้ว กรุณาตั้งใจอ่านโครงเรื่องของการ์ตูนและคาดคะเนคำตอบด้วยความเหมาะสมกันเลย คำถามของสัปดาห์นี้คือ อู่ถานป้าหลัวตกลงเป็นชื่อจริงของสิบสี่จริงๆหรือไม่ นั่นสิคะทุกคน อู่ฐานป้าหลัวเป็นชื่อของนางเอกจริงหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ